สวัสดีครับผมเอี่ยมกิจครับ
สวัสดีค่ะ กิ่งกมลเนตรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่โรงงาน 2 หรือว่า EN 2 นะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ครับวันนี้เราจะมาดูการปฏิบัติงาน 5 สของนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์กันนะครับ มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ แล้วทำไมต้องทำ5สอนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยสิครับ
โอเคค่ะ ไปกันเลย
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าโรงงาน EN2 แล้วนะครับ
ค่ะสำหรับ section ที่ 1 ของเรานะคะ ก็ได้รับผิดชอบใน 5สอในเรื่องของงานไฟฟ้าค่ะ
ครับงั้น5 สนี่คืออะไรครับ
อ๋อ 5สอก็คือกระบวนการที่มีระบบนะคะ เพื่อนำไปปรับแก้ไขงาน แล้วก็ปรับสภาพสิ่งแวดล้อมของสถานที่ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งองค์กรก็จะนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานขององค์กรค่ะ
ครับงั้นเรามาดูสอที่หนึ่งกันเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ เรากำลังจัดของให้เป็นระเบียบอยู่ค่ะ
สอที่หนึ่งนี่คือสออะไรคะ
สอสาสางค่ะ
แล้วสสารนี่คืออะไรครับ
สาสางนะคะก็คือการจัดของให้เป็นระเบียบนะคะ จัดสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ ออกจากสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพื่อที่เราแบบว่าเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย เราสามารถหยิบจับได้สะดวกมากขึ้นค่ะ
อ๋อแสดงว่าประโยชน์ของการสะสางก็คือช่วยให้ทำให้เราสะดวกในการหยิบใช้สิ่งของใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วนี่คือทำอะไร
ก็คือเรากำลังจัดชุดอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยอยู่ค่ะ ก็คือเราก็จะจัดหน้ากากไว้ส่วนหน้ากากนะคะ จัดถุงมือไว้ส่วนถุงมือ จัดผ้ากันเปื้อนไว้ส่วนผ้ากันเปื้อนนะคะ แบบเวลาที่เราจะ หยิบไปใช้งานเนี่ย เราจะได้แบบหยิบง่ายขึ้นไม่ต้องเสียเวลามาค้นหาค่ะ เหมือนอย่างเช่นในมุมทำงานนะคะ เราก็มีการสะสางไว้เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือกำลังทำการสะสางอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้คือเรากำลังจะทำการสะสางอยู่ นะคะ คือเพื่อนเริ่มได้เลยค่ะ
เริ่ม อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือเราจะจัดอุปกรณ์ไว้ในที่ของมันนะคะ แบบเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย เราก็จะสามารถหยิบขึ้นมาใช้งานได้สะดวกค่ะ โดยไม่ต้องเสียเวลา โอ๊ยอะไรอยู่ไหนค้นหาให้มันยุ่งยากมากมายค่ะ
แล้ว
งั้นขอสามคำกับสอที่หนึ่งหน่อยครับ
อ๋อสามคำนะคะ สะสางสวยค่ะ ก็คือสะสางไปแล้วก็
ค่ะ
ดูสวยงามมากขึ้น ดูสะอาดตามากขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปดูสอที่สองก่อนนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
แล้วเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สอที่สองสออะไรเอ่ยคะ
ซอสะดวกครับ
อ๋อสอสะดวกนี่คืออะไรครับ
อ๋อซอสะดวกครับก็มีสโลแกนที่ว่าหยิบง่ายหายก็รู้ดูก็งามตาครับ
ว้าวมาเป็นสโลแกนเชียวค่ะแล้วอธิบายหน่อยค่ะสโลแกนประกอบกับการทำงาน
อ๋อ
ครับ
เลยค่ะว่าเป็นยังไง
ครับสโลแกนของพวกเราก็มีหลักการอยู่ว่าคือจัดของให้เป็นที่เป็นทางครับแล้วก็มีป้ายบอกนะครับแล้วก็ ครับนำของที่ใช้งานแล้วมาเก็บไว้ที่เดิมครับ
อ๋อก็คือประโยชน์คือถ้าสมมติว่าของหายนี่เราก็รู้เลยเพราะว่าเราติดป้ายไว้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับได้ครับได้ครับ
เชิญเดิน
เชิญครับเชิญครับ
นี่นะครับนี่ก็เป็นส่วน ที่ติดป้ายบอกครับก็คือจะติดป้ายบอกใน สิ่งของที่ใช้
ครับงั้นขอสามคำกับสอที่สองหน่อยครับ
ซอที่สองครับมีศัพท์คำว่า
สามคำ
ซอสองซอสะดวกหยิบง่ายหายก็รู้ดูก็งามตาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามคำยาวจังเลยอันนี้เป็นสโลแกนใช่ไหมคะ
โอ้ ทำ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เราก็ กำลังทำความสะอาดอยู่ครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าสอนี้เป็นสอสกปรก
เฮ้ย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ
สอสะอาดครับ
อ๋อ
เป็น
ผม
เป็นมุกเป็นมุกนะครับ
สอสะอาดครับ
แล้วทำไมต้องทำความสะอาดครับ
ก็คือแบบสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศในการทำงานของเรานี่ครับมันไม่สดชื่นไม่แจ่มใสเราก็ต้องทำให้มันดีๆ
ใช่ครับ
เพื่อ ในการทำงานของเรานี้จะได้แบบมีความสุขในการทำงานอะไรประมาณนี้
อ๋อก็คือถ้าสถานที่สะอาดก็มีความสุขในการทำงาน
อ๋อครับ
ครับ
ครับ
ทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็แบบ
อ่า
เพื่อที่แบบอุปกรณ์ในการทำงานของเรานี้จะได้ไม่เสื่อมสภาพด้วยครับผมจะได้ใช้ได้นานอะไรประมาณนี้
อ๋อครับแล้วมีหลักการอย่างไรครับ
หลักการคือ เราต้องมีการแบ่งความรับผิดชอบในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ
โอ้
ว่า พอใช้เสร็จแล้วเราควรจะทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับเพื่อให้อุปกรณ์ที่เราใช้อะมีอายุการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
เพื่อเป็นการถนอมอุปกรณ์ไปในตัวด้วยครับ
อืม
ส่วนเรื่องต่อมาเราควรจะ แบ่งหน้าที่กันถ้าเราทำงานกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเราควรจะ แบ่งหน้าที่กันในการทำความสะอาดว่า คนไหนทำมันอย่างอันไหนบ้างอย่างเงี้ยครับ
แบ่งว่า
ครับ
วันนี้ไอ้ตรงเนี้ยคนนี้รับผิดชอบตรงเนี้ยคนนี้รับผิดชอบใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ในถ้าเป็นกรณีเราทำงานคนเดียวก็เราก็ต้องใช้ตรวจสอบว่าอุปกรณ์อะไรอะมีความเสียหายบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับแล้วทีนี้เราควรจะ แบ่งเป็นอีกว่าเราควรจะทำความสะอาดยังไงควรจะมีแบบแผนแบบแผนในการทำความสะอาดนะครับ
ก็คือแบ่งว่ากี่วันกี่วันถึงจะระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะกลับมาทำความสะอาดอีกรอบ
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ คือต้องมีแบบแผนในการทำความสะอาดด้วยว่า มีระบบยังไงอะครับแล้วก็ทีนี้เรา ทำความสะอาดในแบบที่เราวางไว้เสร็จแล้วเราคิดว่ามันมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับเราก็ลองขยายจากจุดที่เราเคยทำแค่จุดเล็กๆในมุมเล็กๆเราก็ลองขยาย ทั่วไปทั่วสำนักงานที่เราทำงานอยู่ครับว่า ให้มันเกิดขยายประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวพาเดินดูหน่อยได้ไหมคะแบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เชิญเลยครับ ครับ
โอ้กำลังทำความสะอาดกันยัง
ดูสภาพนี่ดูแตกต่างกันเลยนะคะหลังจากที่แบบยังไม่ได้ทำกับอันที่ทำแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นหน้ามือกับ หลังมือ
อันนี้ก็จะเป็นแบบตู้เชื่อมนะครับ เวลาที่แบบใช้งานแล้วเราก็ทำความสะอาดครับ
ค่ะ
ยืดอายุการใช้งานของเครื่องอุปกรณ์ของเราครับผม
ก็คือถ้าเราจะไม่ทำความสะอาดมันนะคะก็จะทำให้อุปกรณ์ของเรานะคะเสื่อมสภาพลงก็คือ
อ๋อครับ
ระยะเวลาการใช้งานจากที่จะใช้ได้จริงอย่างเช่น2 ปีก็จะเหลือแค่ปีเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับ
อืมครับ
เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยฝุ่นอะไรมันจะฟุ้งมันจะเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็เศษเหล็กเศษอะไรพวกนี้เป็นอันตรายอย่างมากครับถ้าเราไม่ทำความสะอาดนี่ เวลาเรามาใช้ครั้งต่อไปอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ครับ
อืมครับ
เป็นการ save ความปลอดภัยเข้าไปในตัวครับ
อ๋อครับ อุ้ย กำลังกวาดกันเลย
พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นแบบ เพื่อนกำลังทำความสะอาดอย่างขมักเขม้นกันเลยทีเดียวนะครับผม
อ๋อครับ
เราก็ได้รู้แล้วว่าความสะอาดคืออะไรนะคะ แล้วก็ทำไมต้องทำมีหลักการอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวก่อนไปเราขอ3คำหน่อยค่ะ ให้กับความสะอาด
ก็ สามคำเหรอครับ
ค่ะ ไม่ใช่4นะคะ
<laughs> ครับ
3
สบายตา
สบายตานะครับ
3 3ค่ะ
โอ้ตามคำครับ
คำนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สอที่4นะคะ ขอบคุณสอ3ค่ะสอสะอาด
โอเคครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สอที่4แล้วนะคะสอที่4สออะไรคะ
ครับ ครับสอที่สี่ก็คือสอสุขลักษณะครับ
อ๋อแล้วสอสุขาลักษณะนี่คืออะไรครับ
สอสุขลักษณะก็คือการรักษาสภาพของทั้งสามสอแรกก็คือสะสางสะอาดสะดวกเพื่อให้เครื่อง มือใช้งานพร้อมที่จะใช้งานสำหรับงานต่อไปครับ
ค่ะ แล้วมีหลักการหรือว่ายังไงบ้างคะพี่
หลักการก็ เก็บอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบนะคะ ก็จะเหมาะกับการใช้งาน พร้อมกับการใช้งานทุกงาน
อ๋อนี่คือเป็นระเบียบก็คือ
ก็ถ้าจะไปดูเพื่อนๆก็ด้านโน้นเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูการทำงานนะคะว่าทำยังไง
ไปกันเลยไปกันเลย อ่า
นี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะเรากำลังเช็คสภาพของการทำงานของเครื่องแล้วนะคะ เช็คดูความเรียบร้อยค่ะ ว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไหมมีอะไรชำรุดไหมประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
แล้วทำอย่างนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ประโยชน์ของการทำอย่างนี้นะคะ มันก็ มีเยอะนะคะ ก็คือ แบบสถานที่ทำงานค่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าดูน่าใช้ใช่ไหมคะ ก็จะมีก็อีกข้อหนึ่งก็คือนะคะ ผู้ปฏิบัติงานค่ะ มีสุขภาพจิตที่ดี มีอารมณ์ในการทำงานอย่างนี้นะคะและเกิดความภาคภูมิใจในหน่วยงานที่เราทำค่ะ
อ๋อก็คือที่เราทำทั้งหมดก็คือมันจะทำให้สะอาดขึ้นดูน่าใช้ขึ้นก็ทำให้คนที่มาปฏิบัติงานหรือว่าใช้บริการนะคะ ก็ทำให้แบบมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแล้วก็ผลงานที่ออกมาก็จะดียิ่งขึ้น
ค่ะ มีความสุขในการทำงานอะไรประมาณนั้น
อ๋อ งั้นขอสามคำ
ค่ะ
ที่
สามคำเหรอคะ ก็คือ
คือ
พอใจมาก ค่ะ พอใจมาก
ค่ะ
งั้นไปดูสอสุดท้ายเลยนะสอที่ห้า
ค่ะเดี๋ยวไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สอสุดท้ายแล้วค่ะสออะไรเอ่ย
สร้างนิสัย
นิสัยสร้างวินัย
ค่ะ เป็นยังไงคะสร้างนิสัยสร้างวินัย
สร้างนิสัยสร้างวินัยคือเป็นการที่เราประกาศ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ เพื่อให้ได้นิสัยที่ดีคือทั้ง4สอจะมารวมอยู่5สอ5เดียวคือ ถ้าเราปฏิบัติทั้ง4สอมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเราก็จะได้มีนิสัยมีวินัยที่ดีค่ะ
อ๋อ ก็คือทำสี่สอให้เป็นประจำสม่ำเสมอ ก็จะเกิดสอที่ห้าขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วมีหลักการในการทำ
ในหลักการนะครับ ก็จะปฏิบัติ สอทั้ง 4 ให้ดีตลอดมา แล้วสอที่ 5 ของเราก็จะเกิดขึ้นครับ แล้ว กำหนดวันเวลาในการทำกิจกรรม อาทิ 5 สอใน 5 นาทีคือ ทำทั้ง 5 สอของเรานั้นในเวลา 5 นาที เป็นประจำแล้ว สอที่ 5 ของเราก็จะประสบความสำเร็จครับ
แล้ว ได้ประโยชน์อะไรจาก5สอนี้ครับ
ประโยชน์ของสอที่ 5 นะคะ คือทำให้บุคลากรของพวกเราเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็มีทัศนคติในการทำงานที่ดีค่ะ คือทำให้การทำงานของเราเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็สะดวกรวดเร็วค่ะ
อ๋อหมายความว่าถ้าบุคลากรสามารถปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้เกิดนิสัยที่ดีทำให้การปฏิบัติงานต่างๆ เป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
Give that a kiss. I'm so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my fashion, pink lipstick and my knee roll down. All the boys say wow, wow. Girls in the back say wow, wow. Into the party, call me dandy candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, duper, duper. I'm the front going round. I'm so cool with my awesome big tits on the ground. Me, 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 only me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me.